ฉันเติบโตมาด้วยความรักของพระเจ้า ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ พระองค์ทรงสอนทุกเรื่องกับการดำเนินชีวิต เรียนรู้ที่จะรักและให้อภัย ฉันได้เดินทางและท่องเที่ยวไปกับพระองค์ พระองค์สอนให้ฉันอ่านและเขียน และจดจำสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงพาไป ตอนเริ่มต้นฉันมีความกลัวมาก กลัวทุกอย่างที่เห็น พอนานเข้า ความรู้สึกนั้นก็ถูกเปลี่ยนไป กลายเป็นความสุขและความสวยงามที่อยู่รอบตัว พระองค์ทรงสอนฉันมากขึ้น ฝึกให้ฉันมองให้ถึงจิตวิญญาณของมนุษย์และความนึกคิด ฝึกให้ฉันเข้มแข็งและอดทน พระองค์มาเยี่ยมมาปลุกฉัน มาพูดคุยกับฉันเสมอ ในทุกๆครั้ง ฉันคิดว่ามันเป็นความฝัน และผ่านมาหลายปี จนฉันชินชากับความฝันนั้น จนมาคืนหนึ่ง ฉันตกใจตื่นมากลางดึก ฉันเห็นผู้ชายสองคนรูปร่างใหญ่โตมากกว่ามนุษย์ที่เราเห็นทุกวัน แต่ฉันไม่สามารถมองไปที่ใบหน้าได้เลย เพราะแสงแห่งพระสิริแรงมาก สามารถที่จะเผาฉันได้ทั้งตัวเลย สิ่งที่ฉันเห็นมันไม่ใช่ความฝัน ฉันเริ่มรู้ตัวว่านั่นไม่ใช่ความฝันแล้ว มันเป็นความจริงที่เกินกว่ามนุษย์อย่างฉันจะเข้าใจได้ ฉันไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ถ้าเล่าทุกคนต้องลงความเห็นว่าฉันเสียสติแน่นอน เพราะหลายคนคิดว่า พระเจ้าคือผู้ที่อยู่ในพระคัมภีร์ มนุษย์อย่างเราคงสัมผัสพระองค์ไม่ได้ ฉันเริ่มแยกตัวออกจากคำว่าคริสตจักร เริ่มนมัสการกับบุตรสาวสองคน โดยมีครอบครัวสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่อยู่ร่วมกันมา และเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า เราอาจมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ฉันมีความรู้สึกว่า พระเจ้าทรงอยู่กับฉัน และฉันก็เห็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของฉัน พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราจริงๆ ฉันเริ่มเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น และก็มากขึ้นทุกวัน และหลายสิ่งหลายอย่างก็เข้ามาในชีวิตของฉันมากมาย เริ่มโดนต่อว่า และถูกกล่าวหามากมาย แต่ฉันไม่เคยรู้สึกอะไรกับคำพูดเหล่านั้น เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เหตุผลคือ เพราะเรื่องราวทุกอย่างมีแต่ฉันกับพระเจ้าเท่านั้น ช่วงเวลาที่ฉันไม่มีใครเลย แต่พระเจ้าไม่เคยทิ้งฉันไปไหน พระองค์ทรงอยู่ข้างกายของฉันตลอดเวลา ฉันมีพระพี่เลี้ยงคอยดูแล คือพระเยซู พระเจ้าเป็นพระบิดาที่แสนดี และพระองค์ทรงประเสริฐที่สุดแล้วในชีวิตของฉันกับบุตรสาว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งและทุกอย่างที่พระองค์ทรงสอนฉัน และดูแลฉันอย่างดีเลิศ มีความรักและพระพรมากมายสำหรับชีวิตของฉันกับบุตรสาว ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เพราะฉันมีพ่อแม่แห่งฟ้าสวรรค์คอยดูแลฉันอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณสำหรับบทความจาก Sister Lek นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ